ภาษาจีนอ่านว่าสันถีภาษาลาวแปลว่าห่างไกยหรือสุขภาพเบาเรื่องห่างไกยแล้วมันก็มีหลายทรัพย์เนาะที่สามารถแต่งเป็นประโยคได้ตัวอย่างาถ่าจู่จิงสันธีจะมาอย่างสิปแปลว่า,าสุขภาพของเราช่วงนี้เป็นเอดใดเห็นนะหรือว่าจุ่ยี่สนันธีจู่ยี่สนันธี ปลว่าหักษาสุขภาพแน่ะประมาณนี้หรือว่าจิเว้าว่าสันถีเฟสางเจียนคางตัวนี้นี่จิแปลว่าอ่าสุขภาพดีหลายสุขภาพแข็งแห้งหลายนะขอบใจพี่น้อง